ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Free Fire คลิปหน้ามีคลิปหน้าเป็นเกม Minecraft เวอร์ชันคอมพิวเตอร์นะ คลิปหน้าเป็นเกม Minecraft Minecraft Pocket Edition นะครับเวอร์ชันล่าสุด นะโอเค ถ้าทางเรายังไม่มีอะไรนะครับ ถ้าทางเรายังปกติ ความสำเร็จยังมีแต่กองไฟนะครับ ความสำเร็จ ความสำเร็จยังไม่มีอะไรมาก นะครับ อ๋อมีแต่กองไฟ แล้วก็เราจะไม่ซูมขยายนะครับ เราจะขออนุญาตไม่ซูมขยายนะครับ ดู นี่ เฮ้ย รับครับ รับเงิน เออ แล้วเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยหน้าปกคลิป หน้าปกคลิปมาอยู่ในในนี้ครับ โอเค เออเดี๋ยวคราวนี้เราจะไป โหมด ซี วี ซี นะครับ ซี วี ซี หรือทีละแดนแม็กดีครับ เออ ก็เป็นความคิดที่ดีเนาะ ทีละแดนแม็กนะครับ โอเค กด หาเพื่อนนะ ทีละแดนแม็กนะครับ ใช้เวลา เก้าถึงสิบ นาทีนะครับ ในการถ่ายทำเนาะ เพราะฉะนั้น คลิปนี้นะครับ จะมีเวลานาน สิบสอง นาทีนะ แต่ไม่รู้ว่าใช่ สิบสอง หรือเปล่านะ ดูนะ น่าจะไม่ใช่อ่ะ หรือเปล่า หรือเปล่าครับ ดูเองครับ คลิปนี้จะมีเวลายาว สิบสอง นาที สิบ สิบกี่วิ สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม วินะครับ โอเค เฮ้ยวันนี้ ใช้ปืนนี้ครับ โอเค กดโอเคนะครับ กดโอเคไม่ได้ โอเค เตรียมตัว โอเค เตรียมตัวให้เรียบร้อยครับท่านผู้ชม มหาโจรมาแล้ว เฮ้ยความยาวสิบนาทีครับเก็บนี้ ไปครับพี่ไป นี่นะครับความยาวสิบนาทีจริงๆ ถ้าเน็ตค้างก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ พอดีเน็ตเรายังไม่ได้ติดเน็ตบ้านนะครับ อาจจะเน็ตอาจจะภาพแรงนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวพวกเราจะติดเน็ตบ้านนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีแหลกๆหน่อยๆนะครับเพราะมัน เพราะมันเล่นมาเยอะนะครับเกมนี้เนาะมันจะมีบางช่วงที่เน็ตค้างบ้างนะครับก็ต้องประทานอภัยด้วยนะครับ เฮ้ย เฮ้ยตาย ท่านผู้ชมมันได้สามทีมไม่รู้ว่าทีมนี้จะย่อยยับหรือเปล่านะครับ น้องน้อง ขอปืน ปืนสักปืน วี เอส เอส นี่แหละครับสับ วี เอส เอส ผมชอบสับ โอเคมาเดี๋ยวถ้าฆ่าตัวตายมันก็จะต้องมีระเบิด กับระเบิด เกือบเกือบเกือบโดนระเบิดศัตรูนะครับ โอ้ยทีมเรายังได้หนึ่งอยู่เลยครับผมไม่อยากเป็นหนึ่งทับห้าอีกนะ โอ้ไม่เอาผมไม่เอา เฮ้ยเดี๋ยวก่อน วี เอส เอส แรงครับเข้าหน้าอกยี่สิบเอ็ด เข้าหน้าอกยี่สิบเอ็ดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ภาพมันจะเบลอๆนะครับกล้องความจริง ตามันจะเห็นมากกว่ากล้องนะครับ ก็เลยภาพมันก็เลยจะอาจ จะเบลอๆหน่อยนะครับ ความจริงเนี่ยภาพชัดมาก หลายล้านนะครับพิกเซล เฮ้ยค้างครับท่านผู้ชม อู้เราก็ไม่ยิงเนาะความจริงไอ้นั่นโคตรโง่เลยครับ เออเรามีตัวโง่แล้วโอ้ผมไม่อยากเป็นหนึ่งทับสิบอีกนะ เออตานี้เป็นตานี้ไอ้นั้นครับ ตึงตึงตานี้ตึง ตีตึงตึงนะครับตีตึง ตึงมาก นะครับตานี้ ตานี้คือตึง เออครับไปครับพี่น้อง ไปเลยครับพี่น้องตอนนี้เราไม่ใช่หนึ่งทับสามแล้วตอนนี้เราเป็นสามทับสิบเอ็ดนะครับ คือภาพมันเบลอ ภาพมันเบลอ เออใช่ภาพมันเบลอ ไก่ เอาเพื่อนจัด เพื่อนจัดเพื่อนจัดครับห้าแล้วครับห้าทับสิบสองครับ ต้องระวังพวกที่มันเป็นอมตะกันด้วยนะครับเพราะพวกนี้มันอันตรายเฮ้ยครับ ใครอยากให้ผมถือซองชาร์จนะครับ ก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะครับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะถือซองชาร์จให้ดูนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมี stream แบบนี้อีกนะครับ แต่ไม่ใช่ stream นะครับเขาเรียกการถ่ายคลิปนะครับนะ ถ้า stream มันต้องแบบว่าไลฟ์สดนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม เออเห็นภาพมัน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 เบลอเบลอเหมือนมันไม่ชัดใช่ไหม ซองชาร์จปืนแรงนะครับแต่เราก็ยังไม่ถือนะครับ เอ็ม สิบสี่ มันก็แรงใช้ได้เลยเนาะ โอเคตอนนี้เราเป็นเจ็ดทับสิบห้าครับคือมันพวกมันห่างกับเรานะครับ แปดคะแนน เราเสียเปรียบมันแปดคะแนนแล้วนะครับ เราเป็นคนเอ้ยเดี๋ยวก่อนมันแหลกค้างแหลกค้าง ขอโทษด้วยนะครับมันแหลกค้างแหลกค้าง เฮ้ยแปดทับสิบห้าครับแปดทับสิบห้า ใครรู้จักโปรทีละแดนแน็กมั่งครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหน่อย ใครรู้จักโปรทีละแดนแม็กนะครับ ใครรู้จักโปรของ โหมดทีละแดนแม็กบ้างครับคอมเมนต์มาบอกหน่อย นี่เดี๋ยว ทีมนั้นมันเป็นทีมตึงครับเราจะแบนมันนะ หรือมันเป็นโปรทีละแดนแม็กครับเราก็ยังไม่รู้แต่มันคงเป็นโปรไม่ได้เพราะมันโง่มากครับโง่เลย โง่มากจริงๆรับไม่ไหวเลยครับ ถ้ามีคำหยาบก็ต้องขอโทษเฮ้ยเดี๋ยวก็ปืนชาร์จสองชาร์จสองชาร์จมาดิ ปืนลาดมันก็ชาร์จช็อตได้เหมือนกัน เล่นแล้วเพ่เล่นละเราเสียเปรียบมันเก้าคะแนนนะครับแพ่ อืมถ้ามีคำหยาบก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อันนี้เป็นโปรครับท่านผู้ชม มันไม่ใช่ มันไม่ มันเป็นโปร มันเป็นโปร ใครรู้จักโปรฟรีไฟเออร์บ้าง บอกหน่อย โปรฟรีไฟเออร์นะ บอกชื่อ เอ่อยัง ไอชื่อคนนั้นนะครับ มันขับรถทะลุบ้านได้อะ เฟียวเงาะนะครับ แต่มันเป็นโปรเนาะ โปรระบาดหน่อย โปรระบาด เฮ้ยท่านผู้ชม มันมี มันจะเสียแต้มไม่ได้อย่างง่ายดายนะครับ ง่ายดาย ง่ายดายจะเสียแต้มแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะยืนหลบตรงนี้เนาะ เราจะยืนหลบตรงนี้ กดตัว ซี เราไม่ยอมยืนหลบง่ายๆหรอกครับ ทุกคน ไม่ยอมยืนหลบง่ายๆนะนะครับท่านผู้ชม อันนี้เราเปิดลำโพงนะครับ หรือจะให้เปิดเพิ่มก็ คลิปหน้านะ เดี๋ยว คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปว่าให้เปิดเพิ่มหรือพอแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เสมอกันที่ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็คือเสมอกันแล้วเนาะ มา มาดู โอเคครับ ทีมเราได้เปรียบเขาสาม สองคะแนนแล้วนะครับ โอเค มาครับท่านผู้ชม เราจะเป็นที่หนึ่งให้ดูนะครับ เราจะพาแบกที่หนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ผมไม่ได้เชิญมานะครับ พวกนี้ผมไม่ได้เชิญมาเนาะ แต่ว่าพวกนี้มันเป็นเพื่อนผมนะครับ คน เพื่อนผมสองคนนะครับ เฮ้ย แล้วก็ไอ้นี่มันเป็น มันบอกว่ามันอยากเป็นศัตรูกับผม ได้ครับ ผมก็ให้มันจัดไป ไม่มีชาร์จ ไม่มีปืนนะเซ ปืนชาร์จอะไรแบบนี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน โปรครับ โปร ใครจะแบนก็ได้นะครับ ชื่ออะไรเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงเนาะ หาได้นะครับ หาแบนโปรนะครับ แต่ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ รูปร่างลักษณะเหมือนคนธรรมดานะคนธรรมดาทั่วไปเพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้ว่า เพราะฉะนั้นและแต่แต่ละคนนะครับจะคิดว่าโปรหรือไม่โปรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับถ้าโปรเดี๋ยวผมแบนเลยแต่ถ้าไม่โปรเดี๋ยวผมจะไม่แบนก่อนนะไม่แบนเลย คือมันแบนไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไง เออเออแต่ว่าผมขอแคปชื่อ ให้ คุณ จี เอ็ม ก่อนนะ ไม่ไม่แคปดีกว่า แต่ว่ามันอันตรายมากถ้าโดนเจ้า คนนี้ยิงนะเฮ้ยเหลือห้าวิครับถ้าเราถ้าพวกเรา สำเร็จนะครับเราจะชนะ yes พวกผมชนะครับ ฮู้ แต่ก็ไม่ถึงกับที่หนึ่งครับ บูย่าสามสิบสามบูย่าก็มาดิครับ ฮะ ฟ้าผมถือ เอ็ม โฟร์ ทั้งๆที่ผมเล่น เอ็ม โฟร์ ไม่เป็นเออจริงผมเล่น เอ็ม โฟร์ ไม่เป็น ผมเล่น เอ็ม โฟร์ ไม่เป็นเลยไม่เคยรู้ว่า เอ็ม โฟร์ มันแรงมาก มันเป็นปืนชาร์จได้นะครับเนี่ย เอ็ม โฟร์ เนี่ย โอเคมาแล้วเราก็จะมาดูชุดใหม่ของวันนี้นะครับมาดูว่าชุดใหม่ของวันนี้มันคืออะไร มาดูชุดใหม่ของวันนี้ทีละแดนแม็กนะครับถือว่าเป็นแมปปั๊มตังแมปหนึ่งเลย ก็คือ ก็คือถ้าเรา ถ้าเราอยู่ ถ้าเราชนะนะครับเราจะได้ตั้งสองร้อยบาทเลยนะครับก็คือมันแพงมากมันมันเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากแต่ถ้าเราแพ้นะครับเราจะได้ตั้งหนึ่งร้อยบาทนะครับ ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันเนาะ โอเคเราเอามาสุ่ม Lucky Royale ดีกว่า สุ่มเหรียญสุ่มเหรียญสุ่มของครับเราไม่เก็บหรอกครับตรงตังเราเหลือเราก็ใช้อย่างเดียว อุ้ย ไม่เอานะครับไม่เอาใจมันอุ้ย มีของครับมีของ ได้ skin ได้ skin ปืนซองชาร์จครับงั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเล่นซองชาร์จ โอเค เฮ้ยได้ของดีทั้งนั้นเลยโอเคครับ ชุดใหม่ก็คือโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะใส่ชุดใหม่คลิปหน้าโอเคสวัสดีครับ